สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม วันนี้มาเจอกันนะครับ วันอาทิตย์นะครับ สามสิบ พฤศจิกายนนะ มาในช่วงที่ฟุตบอลก็กำลังลงสนามกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เกาะติดไปด้วยแล้วกันนะครับ ระหว่างไลฟ์ในวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ไลฟ์สดนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้แล้วก็ ฝากกด ติดตามช่องนะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง เต็มบิล YouTube Facebook สองช่องทางเลยนะครับ วันนี้ ฟุตบอลเยอะนะ แล้วก็มีลงสนามแล้วด้วยนะครับ อย่างตอนนี้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ อยู่ใน ช่วง พักครึ่งนะครับ อยู่ในช่วงพักครึ่งนะ เกมคู่ระหว่าง คริสตัลพาเลซนะครับคริสตัลพาเลซกับ เอ่อแมนยูนะ แมนยู ครึ่งแรกตามหลังอยู่นะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องเต็มบิล กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะพูดถึงเกม คู่อื่นๆด้วยนะ ใครอยากทราบอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูสถิติครึ่งแรกของ พาเลซกับแมนยูหน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้เกมครึ่งหลังก็ ออกสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยสกอร์ที่คริสตัลพาเลซนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ รูปเกม ก็เป็น แมนยูที่ครองบอลมากกว่านะ หกสิบ สี่สิบ แต่โอกาสยิงพาเลซเก้าต่อหกครั้งนะครับจริงๆท้ายครึ่งแรกมีโอกาสจะ หนีห่างเป็น สองศูนย์ เลยนะจังหวะหลุดไปของ อ่า เอ็น เค เทีย ตรงกลางมีเพื่อนอยู่แต่ว่าไม่ยอมส่งนะเลือกที่จะเลี้ยงจี้ไปสุดท้ายก็ ติดนะครับเลี้ยงติดก็เลยพลาดโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ก็ถือเป็นจังหวะที่ เล่น พลาดไปหน่อยนะ เอ็น เค เทีย ลงมาเป็นสำรองนะครับ ลงมาเป็นสำรองแทนอิสมาอิลาซานะที่มีอาการบาดเจ็บก็ถือว่า น่าผิดหวังนะจังหวะในครึ่งแรกนะครับตอนนี้ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ ยัง เป็นพาเลซนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะเดี๋ยวมี จังหวะสำคัญสำคัญอะไรก็จะพูดไปด้วยแล้วกันนะครับในช่วงระหว่างไลฟ์นะครับรวมไปถึงก็ ดูรายการอื่นๆนะครับที่ยัง ไม่ได้ลงสนามนะครับส่วนที่เตะอยู่ตอนนี้เนี่ยพร้อมกันนะอัปเดตผลสักนิดนึงนะครับท้ายเกมแล้วนะครับเลเช่นำ โตริโนอยู่ สองหนึ่ง นะช่วงท้ายเกมแล้วนะครับใน กันโชเซเรอาส่วนลาลิก้าเพิ่งเริ่มนะครับห้านาทีตอนนี้โซเซดาดกับเยเรอัลยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ เอ่อ ก็จะเป็น หลักๆนะอ่าเป็นหลักๆสองคู่นะครับที่ ลงเล่นพร้อมกันเดี๋ยวมีสกอร์หรือว่าจบเกมก็เดี๋ยวจะ อัปเดตให้ได้รับทราบกันนะครับ คุณพรชัยถามลิเวอร์พูลคืนนี้จะไหวไหมรายชื่อมาแล้วนะเดี๋ยวดูให้นะครับคุณโจโกด้วยนะครับสวัสดีนะครับผม มีคุณชีวิตสุดซอยสิริวัฒน์แล้วก็คุณสลายุทธด้วยนะครับวันนี้ไลฟ์ดึกมาพากบอลเหรอ อ่าไม่ได้พากนะแต่ว่าเพิ่งจะมีช่วงเวลาที่ ว่างก็เลยมาพูดคุยและเป็นช่วงที่บอลเตะก็เดี๋ยวอัปเดตกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครึ่งหลังมาแมนยูก็พยายามจะ โหมบุกอยู่นะพยายามจะ โหมบุกอยู่นะครับแต่ว่าก็ ยังไม่ได้นะกองหลังพาเลซนี่ แน่นพยายามจะเล่นลูกบอมเข้าใส่เนี่ยพาเลซเคลียร์ได้หมดเลยนะครับลูกกลางอากาศนี่ ค่อนข้างค่อนข้างดีนะสำหรับพาเลซนะครับ อ่ะก็ เกมที่ยังไม่ได้ลงสนามนะครับก็จะมีพรีเมียร์ลีกเนี่ยช่วง ต่อไปก็คือช่วงสามทุ่ม ห้านาทีตอนนี้ก็รายชื่อก็ทยอย ออกมาแล้วนะครับรายชื่อทยอยออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะ ไล่ให้ละกันนะรายชื่อนะครับซึ่งวันนี้ลิเวอร์พูลน่าสนใจนะครับลิเวอร์พูลมีการ เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะในสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงวันนี้ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโดน drop นะฮะ โมฮัมเหม็ดซาร่าโดน drop นะเกมวันนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นโฟลินเวียตนะลงสนามมาแทนนะครับ อ่ะดู line up กันหน่อยแล้วกันนะ เวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลนะครับสามทุ่มห้านาทีเวสต์แฮมมีอัลฟงอาเรโอล่าแล้วก็ สามเซนเตอร์เป็นโตดิโบนะครับมี มังเกซ่าแล้วก็มีมาฟโลปานอฟนะครับส่วนกองกลางก็ เฟร์นันเดสกับ ทางพอตนะครับอืมเฟรดดี้พอต ด้านซ้ายดียุบด้านขวาวานบิซาก้าส่วนตัวรุกก็ คาลัมวิลสันลูคัสปาเกต้าแล้วก็จาร์ลอตโบเวนอันนี้คือรายชื่อของ ทาง เวสต์แฮมนะส่วนลิเวอร์พูลนะครับ line up วันนี้ตัวจริงสิบเอ็ดคนแรกประตูเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับ แนวรับแบ็กซ้ายเป็น มิลอสเคอร์เคชครับด้านขวาเป็น โจโกเมสนะวันนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับคู่เซนเตอร์ฟันไดกับโกนาเต้คู่กลางกราเฟนแบชกับแม็กอลิสเตอร์นะครับส่วนตัวรุกก็ กักโปโซโบสไลโฟเรนเวียนแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซักนะครับก็ เอ่อ นักเตะดัชทั้งสองคนก็ยังเป็นตัวจริงอยู่นะครับทั้งกราเฟนแบชแล้วก็โคดี้กักโปนะ ก็ลอง ดูแล้วกันว่า line up ชุดนี้นี่จะดีขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะ ซึ่งก่อนเกมณปัจจุบันก็ให้ลิเวอร์พูล ยืนพื้นอยู่ หนึ่งประตูด้วยกันนะครับอืมหนึ่งประตูด้วยกัน ซึ่ง line up แบบนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะอืมก็น่าสนใจ มีตัวทำเกมตัวที่จะลิงก์กับ อีซักที่ยืนเป็นกองหน้า ก็เดี๋ยวต้องดูว่ารูปเกมจะดีหรือเปล่านะครับแต่โจทย์มันก็สูงไปหน่อยนะ คุณเบคแฮมบอกว่าฟอร์มไม่ดีเลยเจอใครทำไมกำแพง เอ่อ เหนือกว่าตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมก็ ก็ความเป็นลิเวอร์พูลครับอืมความเป็นลิเวอร์พูลเอ่อโค้ชหงกับผีใครจะไปก่อนกันถ้าทรงนี้นี่ ดูผลวันนี้นะแต่ลิเวอร์พูลดูจะแย่กว่านะช่วงนี้นะเออดูจะแย่กว่า เออคือตัวดีกว่าเยอะนะครับอืมมองแบบ line up เนี้ยผมว่า คือถ้าลิเวอร์พูลเล่นได้แบบแค่ตามมาตรฐานพอไม่ต้องแบบดีมากอ่ะ มันก็ชนะได้นะแต่ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่สถานการณ์มัน มันไม่ดีนะครับฟอร์ม drop ลงไปอ่ะแต่วันนี้มันน่าสนใจตรงที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเกมรับโจโกเมสได้ลงมาเล่นแบ็คขวาก็ จะทำให้เกมรับมันดูแน่นขึ้นไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งฟานไดโกนาเต้นี่ก็หลุดเหมือนกันด้านขวาก็เปลี่ยนไปเรื่อยแต่วันนี้เป็นกองหลังอาชีพแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบ็คอาชีพแต่ว่าก็เป็น แนวรับอาชีพเนี่ยมันจะเติมทำให้ แผงแนวรับมันดู ดูแน่นขึ้นหรือเปล่าส่วนตัวรุกอะปรับหนึ่งตัวหาตัวที่มัน เป็นประเภทแบบทำเกมหน่อยอะนะครับอย่างโฟเรนเวียสเนี่ยลงมาเชื่อม กับแนวรุกมันก็น่าสนใจว่าจะดีไม่ดีนะ แต่ผมว่าเบื้องต้นก็ขอมองไปในทางที่มัน อาจจะยัง ยังต้อง เขาเรียกว่า ปรับจูนนะนะเอออาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบเปลี่ยนสองตัวปุ๊บแล้วเกมดีเลยนะผมยังอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นนะ กับโจทย์หนึ่งประตูในการไปเยือนนี้ก็มีเสียวหน่อยเพราะดูแล้วเวสต์แฮมก็คงจะเล่นแบบ เน้นรับไว้ก่อนนะครับเน้นรับไว้ก่อนก็อาจจะเหนื่อยนะวันนี้นะ ใครเชียร์ลิเวอร์พูลถ้าชนะก็คงแค่เฉือนแบบผมว่านะครับ ไม่น่าจะ ยิงกันขาดนะครับส่วนคู่วิลล่ากับวูฟเนี่ย line up คู่วิลล่าหน่อยแล้วกันนะครับวิลล่าวันนี้ก็ มาร์ติเนสแมตตี้แคชกองซ่าเปาตอเรสลูกาดีนเตเลมันกามาร่าแม็กกินโรเจอร์บูเอนเดีย หน้าเป้าเป็นดอนเยลมาเล่นนะครับอืม วัตกินสำรองนะอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่า ขาดกองหน้าประเภทตัวจบสกอร์ ส่วนวูฟก็เหมือนเดิมนะครับอาริอาสลาเซนตัวเป็นรองเยอะ อ่ะแต่ว่า ผมว่าก็ยังน่าจะทำได้นะสำหรับทางวิลล่านะครับวันนี้ สักหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อยน่าจะมีนะครับ ส่วนฟอเรสกับไบรตันรายชื่อเนี่ยฟอเรสวันนี้ก็ แนวรุกก็อีกอเชซุสนะครับเอนดรอยกิฟไวท์โดมิงเกสซองการเร่ เอเลตอันเดอร์สันอ่าก็ถือว่ายังเป็น ชุดที่ อ้าวแมนยูตีเสมอแล้วนะครับโอ้โจโชเซิร์กซี โอ้ยิงมุมแคบตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นาทีที่ห้าสิบสามนะครับ อ่ะแมนยู จังหวะฟรีคิกเปิดมาและเก็บได้ ในกรอบด้านซ้ายเนี่ยก็เหมือนจะมุมไม่มีเหมือนกันนะ แต่ตวัดยิงยัดกลับมากลายเป็นประตูเฉยเลยนะครับ คริสตัลพาเลซโดนแมนยูตีเสมอไปแล้วนะ หนึ่งหนึ่ง โจชัวเซิร์กซีนะครับ นาทีห้าสิบสามจากลูกฟรีคิก ไม่ล้ำนะตัวเขาเนี่ยนะครับขยับลงมาพอดี พักบอลเก็บได้แล้วยิงเข้าเสาแรกไปเลยนะลูกนี้ผู้รักษาประตูก็อาจจะประมาทไปนิดนึงนะครับ บอลผ่านตัวเข้าไปเฉยเลย ตวัดยิงยัดกลับมาเป็นประตูนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะ โจชัวเซิร์กซีลูกนี้ทำได้สวยครับ ก็คือตวัดยัดเข้าไปก่อนนะแล้วโอ้โหบอลมันติดไซส์พอดีนะ ติดไซส์เข้าเสาไกลนะครับ ตีเสมอได้ แมนยู หนึ่งหนึ่ง แล้วอ่ะส่วนย้อนกลับมาคู่ฟอเรสต์กับไบรตันส่วนไบรตันประตูนี้ก็ อ่าแฟร์บุกเก้นนะครับอ่าตัวลุกเวลเบกรุตแต่มินเตอะไรพวกนี้นะก็ ชุดเดิมๆสูสีครับคู่นี้ โจทย์เลือกฝั่งผมว่าอิงเจ้าบ้านก็ ไม่เสียเปรียบนะคู่นี้นะ สำหรับทาง นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับน่าจะดีนะครับ เอ่อ ก็เป็นสามคู่ที่ลงสนามนะดูรายชื่อให้เรียบร้อย ส่วนคู่ดึกอาร์เซนอลบุกไปเยือนเชลซี โอ้โห สูสีนะครับอาร์เซนอลยังขาดกาเบรียลเชซุสอ่ะขออภัยกาเบรียลมากันเยส แล้วก็วันนี้ ทอสซาก็คงเจ็บอยู่นะครับ ส่วน หน้าเป้าก็ยังเป็นเมริโน่นะคิดว่าแบบนั้นนะครับไม่ง่ายนะ มาเยือนเชลซีที่กำลังมั่นใจผมว่าเชลซีมันมีทีเด็ดตรงตรงจังหวะฉาบฉวยจังหวะเกมรุกนะครับก็ดูแล้วน่าจะ น่าจะสู้ได้สนุกนะอาจจะเสมอกันนะสำหรับคู่นั้นนะครับ ส่วนเกมที่เซลเฮิร์สพาร์คตอนนี้ห้าสิบห้านาทีครับพาเลซหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งนะครับอืมพาเลซก็ นำก่อนนะในช่วงครึ่งแรกจากจุดโทษของ ชองฟิลิปมาเตต้านะครับอืม แต่ว่าแมนยูเพิ่งตีเสมอได้ในช่วงครึ่งหลังเมื่อสักครู่นี้นะครับจาก โจโฉเซิร์กซีนะ ก็จุดเปลี่ยนของ พาเลซอาจจะเป็นการที่อิสมาอิลาซาเจ็บแล้วเป็นเอ็นเคเทียลงมาหรือเปล่านะครับโอ้จังหวะการเล่นเอ็นเคเทียนี่ดูจะ ค่อนข้าง เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝืนอ่ะอยากยิงอยากโชว์ผลงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อย เข้าขากับเพื่อนเท่าไหร่ทำให้จังหวะเกมรุกมันดู ดูไม่ต่อเนื่องนะดูไม่ต่อเนื่องนะครับอย่างที่บอกไปช่วงท้ายครึ่งแรก จังหวะที่ควรให้แล้วเป็นโอกาสเป็นประตูสูงเนี่ยเลือกที่จะฝืนช้าแล้วก็สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอ่อวิลล่าจะเป็นผ้าป่าไหมก็ คนก็เชียร์เยอะนะแต่ผมว่า น่าจะไม่พลาดนะครับ เอ่อบอกว่า ยอมรับได้ถ้าแพ้พาเลซในบ้านแข่งจริงแต่ว่าสูสีนะครับเกมนี้ตอนนี้สูสีอยู่ มันยังมีโอกาสออกได้หมดนะเกมคู่นี้นะครับ มัน แลกกันไปแลกกันมา แลกกันไปแลกกันมานะจังหวะ ทั้งสองทีม บอลมันมีโอกาสหมดเกมเปิดนะครับอยู่ที่ว่าฝั่งไหนจะพลาดมากกว่ากันนะ เกมมันค่อนข้างเปิด มีจังหวะเข้าบอลเร็วบี้กันกลางสนามอะนะครับตอนนี้นะครับ อ่ะส่วนอื่นๆหน่อยละกันนะไปไล่ทยอยดูใครอยากสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ ส่วนเซเรียอาก็ท้ายเกมแล้วนะครับเลเช่กับโตริโน่ยังเป็นเลเช่นำ สองหนึ่ง ส่วน ฟุตบอลสเปนก็โซเซดาดกับบียาร์เรอัลก็ ยัง ศูนย์ศูนย์ นะบอลไทยก็บุรีรัมย์นำราชบุรี หนึ่งศูนย์ นะครับ บิโซลี่นะตั้งแต่ สามสิบนาทีแรกนะครับ จังหวะนี้พาเลซได้ ฟรีคิกนะรู้สักนิดนึงอ่าฟรีคิกของคริสตัลพาเลซ เปิดลึกเข้าไปในเขตโทษมงตั้งกลับมาแล้วโอ้โหเอาเตะอัดกันเองอุ้ยเกือบเข้าโอ้โห แม่ เกือบเข้าตัวตัวเองนะครับโจโฉเซิร์กซีจังหวะ สกัดเพื่อนนี่อืม เตะมาอัดตัวเขาโอ้โหดีบอลไม่ตรงกรอบนะ มัสลาวี ถ้าตรงกรอบนี่เป็นประตูเลยนะครับโอ้โหโชคดี ยังเป็นแค่เตะมุมนะจังหวะนี้ของ คริสตัลพาเลซนะครับ เอ่อ ขอสี่คู่ อ่าขอสี่คู่อินเตอร์ไหวไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อสี่คู่วันนี้นะก็ เดี๋ยวไล่ไปทีละลีกแล้วกันเดี๋ยวเมื่อกี้พรีเมียร์ลีกจัดไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูที่เหลือนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็จะไป สรุปให้นะครับใน ช่วงท้ายๆเอาสี่ทีมที่ที่อยากได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ เอาไปดูที่ กันโชกันโชคู่สามทุ่มเนี่ยผมว่าอินเตอร์ก็น่าชนะขาดนะ อินเตอร์น่าชนะขาดนะครับคุณ ชัยชนะเดี๋ยวดูรายชื่อนิดนึงมาหรือยัง ปีซ่า อินเตอร์ อินเตอร์วันนี้ก็ใช้ลาโตโรมาติเนสกับมาคุสตูรามนะครับ ดีมาโก้ชาฮาโนกรูบาเลล่าชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่น่าจะดีนะครับอาตาลันตาฟิออผมก็ชอบอาตาลันตานะในถิ่นนะครับน่าจะชนะได้นะ ส่วนโรม่านาโปลีนี่สูสีนะครับสูสี ออกได้สามหน้า ถ้าเท่ากันนะเลือกเจ้าบ้านไว้ก่อนดีกว่าโรม่านะครับ มีขอยิงเยอะสักหนึ่งคู่เหรอ ยิงเยอะนี่ผมว่าคู่เวสต์แฮมลิเวอร์พูลนะดูทรงแล้วน่าจะมีโอกาส ยิงเยอะนะครับ อืมพร้อมได้พร้อมโดนทั้งสองฝั่ง ส่วนบอลสเปนวันนี้สามคู่ที่เหลือเนี่ยเซบีย่าเบติสผมชอบเบติสนะ เซลตาเอสปันยอนก็เซลตาในบ้านก็น่าจะดีนะครับกิโรนาแอปเรอัลมาดริดก็วัดใจเรอัลมาดริดไปเลยนะต้องยิงสองลูก บุนเดสลีกาคู่สามทุ่มครึ่งนี่สตุตการ์ดไม่น่าแพ้นะครับลุ้นเบียดชนะได้ แฟรงก์เฟิร์ตน่าชนะวอล์ฟบวกแล้วก็ไฟบวกก็น่าจะชนะไมน์นะครับ ส่วนลีกเอิงที่เหลือสตาร์สบูกับแบรดเนี่ย สูสีนะอืมสูสี เอ่อ เลือกยากเหมือนกันนะครับอืม ลีกเอิงวันนี้เลือกยากหมดเลยนะ ต้องบอกแบบนั้นนะครับอืมถ้าเอาชอบสุดก็อาจจะเป็นลียงในถิ่นนะ ลียงในถิ่นน่าจะ น่าจะดีนะครับนอกนั้นก็ดูแล้วค่อนข้าง เลือกยากเหมือนกัน ส่วนพาเลซกับแมนยูก็ หกสิบนาทีแล้วนะครับชั่วโมงนึงละ เสมอ หนึ่งหนึ่ง รูปเกมยัง สูสีครับออกได้หมดนะ อืมลูกเกมออกได้หมดนะครับอาจจะวันนี้พาเลซหลุดขึ้นมามาเตต้าเข้าซ้ายยิงโอ้โห หลุดไปไกล แม่จังหวะไปตัดบอลมาได้แล้วก็ลากมาหน้ากรอบเขตโทษยิงด้วยซ้าย หลุดออกไปไกลเลยนะครับจังหวะนี้น่าเสียดายพาเลซ เหมือนจะใช้โอกาสเปลืองนะอ่าเหมือนจะใช้โอกาสเปลืองนะครับสำหรับ ทาง พาเลตนะจังหวะนี้ก็ยิงโดนไม่ดีครับชองฟิลิปมาเตต้า หลุดไปไกล หนึ่งหนึ่ง อยู่นะครับตอนนี้นะครับ หนึ่งหนึ่ง อยู่ อ๋อส่วน ยิงเยอะที่เหลือแล้วกันอ่ะดูยิงเยอะให้เพิ่มเติมนะครับยิงเยอะเพิ่มเติมก็ คู่คีโรน่ากับ มาดริดนะ อีกคู่หนึ่ง ผมว่ายิงเยอะได้นะครับยิงเยอะได้นะครับอืม เอ่อ คิดว่ายิงเยอะได้นะคีโรน่ากับเรอัลมาดริดนะครับ อ่าแล้วจังหวะนี้แมนยูได้ฟรีคิกนะครับอืมแมนยูได้ฟรีคิก ระยะได้ลุ้นเลยนะ แมนยูได้ฟรีคิก นาทีหกสิบเอ็ดนะครับฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษประมาณ ไม่ถึงยี่สิบห้าหลาเลยครับ เหลี่ยมเท้าขวายิงดีๆนี่มีลุ้นเป็นประตูนะ ตอนนี้นะแมนยู เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยไปสรุปนะ ตามแมนยูอีกสักห้านาทีสิบนาทีแล้วกัน บูโน่นะครับเหมือนจะขอลองยิงนะจังหวะนี้นะบูโน่แฟร์นันด์ แล้วครึ่งหลังนี่แดดนี่ส่องเข้าหน้าของประตู พาเลซด้วยนะครับดีเฮนเดอร์สันเนี่ยใส่หมวกแล้วโดนหลอกยิงเรียบร้อยเลยครับแมนยูขึ้นนำ สองหนึ่ง แล้วเหมือนจะยังไม่พร้อมนะโอ้แต่กรรมการให้ยิงแล้วก็เมสันเมาส์ครับหลอกยิงเสาแรกเข้าไปครับ แมนยูพลิกนำเลยนะ สองหนึ่ง โอ้โห เหมือนจะยังไม่พร้อมเล่นนะครับดีนเฮนเดอร์สันแต่ ไม่รู้นกหวีดมาหรือยังครับ แต่กรรมการให้เป็นประตูไปแล้วนะครับ กรรมการน่าจะเป็นแมตลี่นะ อืม โอ้โหกำแพงแตก เหมือนเป่าแล้วแหละแล้วเขี่ยแล้วคือกำแพงแตกแล้วโกก็ยัง ไม่ทัน ระวังนะครับโดนยิงลอดเสาแรกไปเลยนะ โอ้โหพลิกขึ้นนำแล้วครับแมนยูเมสันเมาส์นะ กำแพงแตกแบบ อือหือ เหมือนสมาธิเสียนะจังหวะป้องกันลูกนี้ของคริสตัลพาเลซนะครับ โอ้ลิเวอร์กาสเนอร์นี่เซ็งเลยนะโดนแมนยู พลิกแซงนะครับ สองหนึ่ง นะครับ เมสันเมาส์นะ อือหือ เหมือนกำแพงพาเลทงงกันไปเองนะ พยายามจะประท้วงแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับโอ้โหเนี่ยครับ มาเสีย สองลูกในครึ่งหลังนะ จากครึ่งแรกที่ดีกว่านะครับแล้วมีโอกาสจะนำห่างด้วยนะ แต่ว่าก็ไปพลาดเองนะครับ และแมนยูกำลังได้ใจเลยครับใช้จังหวะ เล่นบอลฉาบฉวยนะครับสวนเร็วมาครับอามัดดิยาโลเอาตัดเข้าซ้ายมีช่องมีช่องยิงโอ้โห ข้ามคานกลายเป็นแมนยูได้ใจเลยครับตอนนี้ครับ อืม สมาธิเสียไปเองครับคริสตัลพาเลซ เหลืออีกประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับอีกยี่สิบห้านาที สวัสดีพี่ต้อมนะครับ เสียดายหมักเซหลายคนเจ็บหมักเซนะโดนทดเจ็บนะ หมักเซประจำอ่ะชอบโดนยิงช่วงท้ายเกมนะครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ จริงๆชนะลูกหนึ่งก็โอเคนะไม่เป็นไรใช่ไหมเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับ พาเลทเกมเป๋เลยครับโอ้โดน ติดติดกันนะครับ แต่รูปเกมไม่ได้ดีนะตอนนี้คือจังหวะเข้าทำมันดูแบบ ดูเร่งแล้วก็พลาดนะครับดูเร่งแล้วก็พลาดพี่ต้อมบอกวันนี้ชอบบุรีรัมย์วิลล่ามาดริดอ่า มีโอกาสนะผมว่า มีลุ้นมีลุ้นนะครับมีลุ้น น่าสนใจ สามทุ่มก็น่าสนใจหลายคู่นะครับอืมสามทุ่มน่าสนใจหลายคู่ น่าสนใจคู่ลิเวอร์พูลแหละผมว่านะ ช่วง สามทุ่มวันนี้ดอกซาร่า ใช้โฟลินเวียตนะครับแล้วก็ แบ็คขวามีโจโกเมสน่าสนใจ ว่าจะดีไม่ดีนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผม ดูตัวที่ชอบชอบแล้วกันนะครับอ่ะดูตัวที่ชอบชอบแล้วกันวันนี้ ที่ ยังไม่แข่งนะแล้วเดี๋ยวจะลงสนามเพิ่มเนี่ย เอ่อ อ่ะสี่คู่แล้วกันเอาวิลล่ายังไงวันนี้ก็ต้องเลือกนะอาจจะเป็นผ้าป่านะแต่คิดว่า ต้องมานะครับวิลล่าต้องมา อินเตอร์แล้วกันอินเตอร์นะครับวิลล่าอินเตอร์ เรอัลมาดริดเนี่ย ไฟบังคับบาร์ซ่าชนะไปแล้วอย่างน้อยวันนี้ต้องชนะลุ้นประตูสองนะครับ วิลล่าอินเตอร์เรอัลมาดริดเนี่ยนะสตุตการ์ดอีกตัวแล้วกันใน บุนเดสลีกามองว่าน่าจะ ไม่แพ้อืมน่าจะไม่แพ้ จะชนะไหมก็ อีกเรื่องหนึ่งนะ จะชนะไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ อืมน่าจะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะ น่าจะโอเคสตุตการ์ด มาดริดอินเตอร์วิลล่า สี่ทีมนี้แล้วกัน หวังว่าจะเข้าเป้านะครับอืมหวังว่าจะเข้าเป้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับส่วนคู่ยิงเยอะผมว่าคู่เวสต์แฮมลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้ ด้วยการที่ลิเวอร์พูลก็ คงบุกแหลกอ่ะไม่มีทางเลือกอ่ะนะเกมมันคงเปิดอ่ะนะครับน่าจะยิงกันเยอะ คู่กิโรนากับมาดริดกิโรนาก็เป็นบอลที่ไม่ได้เหนียวอะไรอยู่แล้วนะครับมาดริดก็ ต้องการสามแต้มเกมรุกก็ดีนะแต่เกมรับก็ก็มีปัญหาอยู่ก็อาจจะโดนยิงได้ก็เลยคิดว่า มีโอกาสยิงทั้งสองฝั่งนะครับคิดว่ามีโอกาสยิงทั้งสองฝั่งก็ ลองดูนะสำหรับ สกอร์สูงที่เลือกกันนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้วันนี้มาดึกหน่อยนะครับแต่ว่าก็อยากพยายามจะมาเจอกันในทุกๆสัปดาห์ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ทันก็ย้อนดูคลิปในช่องได้นะครับก็มีคลิป ให้ดูอยู่ก็ ย้อนฟังทัศนะอะไรต่างๆได้นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไป ติดตาม คู่ พาเลซกับแมนยูช่วงที่เหลือหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะก็ ดูซิแมนยูจะสามารถรักษาสกอร์ได้ไหมนะครับแล้วเดี๋ยว ช่วงสามทุ่มก็ใคร ให้กำลังใจลิเวอร์พูลอยู่ก็ติดตามกันได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับก็ทัศนะฟังไม่ทันไปย้อนหลังได้หมดเลยทั้งคู่นะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ